เอาละครับ Tiny ฮะมา2ตัวฮะแล้วก็เดี๋ยวดึงมาให้หมดเลยแล้วกันนะฮะตอนนี้เดี๋ยวลง Tiny ไป2ตัวเลเซอร์ตัวเดิงทำสารธาตุพื้นฐานนะฮะ รอบแรกฮะเราเจอกับทีมที่ประสานทำแมลง2ตัวกับวิลแลนเจอร์ฮะฝั่งเขาไม่มีแท้งนะฝั่งเรามีแท้ง2ตัวฮะแต่วีเวอร์นี่ก็เก็บยากอยู่ฮะมันชอบหายตัว Tiny ทั้ง2ก็เลยไปตีวิลแลนเจอร์ฮะแล้วก็โยนไปโดนวีเวอร์ stun ไปแต่ก็หายตัวไปอยู่ดีฮะแต่เลเซอร์เนี่ยแหละฮะ damage รอบตัวไปถือว่าดีมากๆฮะรอบนี้ก็ชนะไปครับ วันนี้ดูสภาพแล้วน่าจะไปทางเวทนะได้ Tiny บาง2ตัวเลเซอร์ก็มานะฮะอ่ะเดี๋ยวมากลางๆก่อนเอาเป็นถุงมือแล้วกันนะฮะกลัวว่าสุ่มไปจะไม่เจอเสื้อเกราะ นั่นไงฮะเวทจริงๆด้วยเคลไนท์2ตัว อ่ะดึงมาไว้ก่อนฮะมันไปทางอัศวินก็ได้เหมือนกันนะเรามี Warlock นะฮะหรือว่าจะไปทางธาตุพื้นฐานก็น่าสนใจ รอบนี้ครับเจอกับทีวีเวสารอ่ะเลเซอร์เหมือนกันฮะ Storm ก็มาเหมือนจะไปทางเวทเหมือนกันนะฮะเนี่ยแล้วก็มีสลาด้าฮะมาลดเกราะครับฝั่งเราใส่ Tiny มา2ตัวก็ stun ไป2ทีเลเซอร์ skill ไปก็เรียบร้อยไปฮะเลเซอร์เขาตายไปแล้วฮะต่อกันที่สลาด้าฮะแข็งเหลือเกิน skill ก็หมดแล้วดูเหมือนว่าต้องพึ่งไอดอลอนนะฮะซึ่งก็ออกมาแล้ว1ออกมาแล้ว2และก็เรียบร้อยครับ Storm ตายไปฮะ Tiny สุดท้ายลดไปได้1แต้มนะครับ มากันที่รอบที่3ฮะอากวาเดนก็มาอีกตัวหนึ่งชาโด Demon ก็ตัวหนึ่งโอ้โหมากระจายกระจาย รอบนี้ครับเจอกับกำยำฮะมีบัตรซีเกอร์บัตรซีเกอร์นี่ก็จะเก็บหมดนะฮะกำยำจะได้ last หรือเปล่าแต่ก็ไม่แน่นะฮะบัตรซีเกอร์นี่ไม่มีภาษาสายโลหิตฮะอาจจะตีไม่แรงแต่ skill เลเซอร์ก็มาฮะโดนกันไปบีสมาสเตอร์เรียบร้อยไปฮะบัตรซีเกอร์เขามีหน้ากากดูดเลือดฮะรอบนี้ผมเอาอาร์ควาเดนลงไปฮะเพื่อที่จะสร้างลูกไอดอลลอนแต่ก็เหมือนว่าลงไปแจกซะมากกว่านะฮะเนี่ยดูเหมือนว่าต้องพึ่งไอดอลลอนกันอีกแล้วนะฮะบัตรซีเกอร์ก็ตีไอดอลลอนไม่ค่อยเข้าฮะชักเกอร์น็อตก็ตายบัตรซีเกอร์ตัวสุดท้ายฮะโดนไอดอลลอนตบน่าจะตายไปชนะได้ก็จริงนะแต่ไม่ได้ลดแต้มเขาอะ มาอีกแล้วครับธาตุพื้นฐานฮะวันนี้ไป full ธาตุพื้นฐานหรือเปล่าฮะอาจจะได้ไปทางเวทธาตุพื้นฐานนะฮะเนี่ยแต่เดี๋ยวหยิบมาไว้ก่อนนะฮะแบทไรเดอร์ก็มาไปอัศวินก็ได้เช่นกันนะฮะ และรอบนี้ครับก็เจอกับดูอิทซัมมอนเนอร์2ดาว2ตัวฮะจากภาษาดูอิทฮะแบ็กนัทมาแทงฮะเราไม่มี2ดาวสักตัวฮะน่าจะเจาะไม่เข้าสู้ไม่ไหวไอดอลลอนก็น่าจะเอาไม่อยู่ฮะเรียบร้อยไปฮะไทนี่ skill เลเซอร์มาก็ช่วยกำจัดเวนอมไปได้ตัวหนึ่งและก็ไม่รอดอยู่ดีฮะแพ้ไปครับ
Of Weeping Rose.
และไอเทมรอบนี้ไม่มีอะไรดีๆเลยโอเคก็ไม่รู้จะเอาอะไรอยู่ดีว่าพระคุมมาแล้วกันฮะ safe safe แล้ว Warlock ก็2ดาวฮะอ่ะจัดไป Warlock 3ดาวเล่นทีมปีศาจเลยนะฮะเนี่ยแต่ไม่รู้จะ3ดาวไหมนะตอนนี้ก็เล็งๆไว้ไปทางเวทหรือไม่ก็อัศวินเดี๋ยวเราจะดึง Ogre Magi มาดีไหมฮะไม่ดึงดีกว่า อ่ะมาอีกฮะ Shadow Demon เพิ่งขายไปก็มาจังสงสัยวัน รอบนี้ก็เจอกับปลาเถื่อนฮะฝั่งเขาเลเวล4แล้วนะฮะลงมา4ตัวมี2ดาว2ตัวเป็น Batrider กับ Bristleback ฮะแล้วก็ยิงฟรีอยู่ด้านหลังฮะฝั่งเราเนี่ยแหละฮะไม่มี2ดาวไอดอลลอนก็ช่วยไม่ได้ฮะจังหวะนี้ skill เลเซอร์ไปก็ฆ่าใครไม่ได้แล้วครับตอนนี้ก็แพ้ไปฮะ โอเค ถ้ามาอย่างนี้ก็โอเค อัศวินฮะเป็นภาษาที่หลายๆคนขอมาแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าคนมันเล่นเยอะจริงๆนะฮะอัศวินเป็นภาษาที่ค่อนข้างเล่นง่ายแล้วพอคนเล่นเยอะเราก็ปั้นไม่เกิดก็เลยไม่ได้สักคลิปหนึ่งเลยนะฮะ รอบนี้ครับเราเจอกับดูอิตฮะแล้วก็โอ้โหไทนี่2ดาว Warlock ก็มาอีก2ตัวฮะทำ Warlock 3ดาวเลยดีไหมฮะ <laughs> เล่นทีมปีศาจอะไรเงี้ยก็รอดูกันไปฮะรอบนี้เราเจอกับเพียมโหดฮะมีขั้นหนึ่งแล้วก็ดูอิตขั้นหนึ่งพร้อมกับไร้หัวใจอีกขั้นหนึ่งไลซิลเลอร์ก็น่าจะไม่รอดฮะ Warlock ก็ฮิวเพื่อนแล้วนะฮะแต่ก็ดูเหมือนว่าฝั่งเขา2ดาวก็เยอะเหมือนกันนะผมว่าอาจจะสู้ไม่ไหวเหมือนกันฮะเนี่ยฮะ Batrider โดนไปแล้ว Chaos Knight ก็ไม่รอดครับได้ฮิวมานิดนึง แต่ก็ไม่น่ารอดอยู่ดีฮะ Warlock ตัวสุดท้ายทำอะไรไม่ได้ฮะรอบนี้แพ้ไปครับ โอเคครับมีเป็น Witch Doctor ฮะมาอีกตัวหนึ่งธรรมศาสตร์ Warlock กับ Troll ได้ซึ่งก็เป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญนะฮะตอนนี้เดี๋ยวขายให้มันครบ30ก่อนก็ได้มาละตัวต่อไปอาจจะลงเป็น Witch Doctor ก็ได้หรือจะเอา Tiny 2ดาวไปก็ได้นะฮะ
If it's a fight,
วันนี้ก็ป่า เถื่อนค่อนข้างเยอะเลยนะฮะดูอิดก็มาต้นเกมก็เป็นเรื่องปกติฮะโอ้โหอัศวินบันเบอร์เบยวันนี้น่าจะได้เห็นนะฮะทีมอัศวินฮะรอบนี้เราเจอกับดูอิดป่าเถื่อนดอเรนเจอร์ฮะ2ดาวยิงด้านหลังแบบฟรีๆฮะเคเบิลเตอร์ของเขาก็โหดนะฮะดูดเลือดได้ตีก็แรงจาก
you need a
skill ของแม็กนัทนะฮะซึ่ง Chaos Knight ของเราฮะใกล้จะแทงไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ก็ต้องหวังพึ่ง Batrider ฮะแต่ Batrider ก็ใกล้จะตายแล้วเช่นกันนะฮะโอเคฮะได้ฆ่าเทเบิลเตอร์ไปแล้วครับตอนนี้ดาวเรนเจอร์ตัวสุดท้ายฮะชนะไปในรอบนี้ครับ
Their magic was weak.
เข้าสู่รอบที่8ครับผมว่าผมจะต้องเคลียร์ตัวแล้วฮะตอนนี้เดี๋ยวเอาตัวที่ไม่คิดจะใช้ออกไปก่อนนะแล้วก็อยากจะดึง Shadow Fiend มาเผื่อว่า Warlock จะ3ดาวฮะเราจะไปทางปีศาจอัศวินนะฮะแล้วเดี๋ยวผมเอาโทลงไปช่วยฮิวดีกว่าได้ปีศาจ Warlock ได้ stun มานิดหน่อยด้วยอ่ะ Shadow Fiend มาฮะ รอบนี้ครับเราเจอกับ Druid ป่าเถื่อนฮะมี Summoner และดูเหมือนว่าจะมี 3 ดาวจากภาษา Druid นะฮะนั่นก็เป็น Nature Prophet ครับ น่าจะสู้ไม่ไหวฮะยิงฟรีมาด้านหลังแบบนี้และลูกของ Nature Prophet 3 ดาวนี่แข็งมากๆเลยนะฮะเนี่ยฮะ Chaos Knight 2 ดาวของเราไม่อยู่แล้วฮะตายไปแล้วสู้ไม่ได้ครับรอบนี้แนวหน้าเรามีแค่ตัวเดียวนะเพราะงั้นแล้วฮะผมอาจจะไม่มีเวลาในการสุ่มตัว Warlock เราอาจจะต้องไปทางอัศวินขั้น 2 ก่อนนะฮะเพื่อให้แนวหน้าของเราแข็งขึ้น
This wasn't my fault.
แหม item แต่ละอย่างเนี่ยไม่มีอะไรโอ้โหไม่มีอะไรดีๆเลยจริงๆอ่ะดีสุดฮะเดี๋ยวเอาเป็นรองเท้าเด้ง mana แล้วกันนะฮะซึ่งตัวที่ใส่แล้วเด้ง mana ได้เร็วที่สุดก็คือ Batrider ฮะ mana ของเขาเก็บน้อยมากและรองเท้าก็จะทำงานเร็วมากก็จะช่วยให้ Witch Doctor ฮะ stun ได้เร็วขึ้นนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวผมลงเลเวลแล้วกันใจจริงนี่ก็อยากจะสุ่มหานะแต่แนวหน้ามันไม่ไหวจริงๆฮะมี แค่ Chaos Knight ตัวเดียว item ป้องกันก็ไม่มีฮะมีแต่ผ้าคลุมนะฮะมีแต่เลือด
Many tricks up my sleeve. We almost
รอบนี้ฮะเจอกับกำยำป่าเถื่อนฮะกำยำมี2ตัวฮะป่าเถื่อน1ขั้นและไฟอยู่ด้านหลังฮะแต่ไม่มีมังกรก็เน้นยิงเร็วๆเอาก็ได้นะฮะและดูเหมือนว่า Batrider ผมจะวางผิดตำแหน่งไปหน่อยฮะเกราะอัศวินไม่ทำงานเลย Chaos Knight tank แบบเพียวๆฮะก็ได้ heal มาช่วยนิดหน่อยยื้อไปได้อีกนิดหนึ่งและก็ตายไปอยู่ดีฮะด้านหลังนี่ก็ต้องใช้เวลาในการเก็บ damage นะสำหรับ Batrider นะฮะแต่ฝั่งเขาก็เหลือแค่ Snapfire 2ดาวที่เป็นตัวหลักๆนะนอกนั้นก็โอเคฮะน่าจะชนะไปในรอบนี้ฮะ ลูน่าฮะตัวสำคัญมากเลยสำหรับอัศวินนะฮะไม่มีดี damage จะหายไปเยอะมาก
Where am I needed?
อ่ะเดี๋ยว Underlord เลือก เป็นอานาซิสฮะผมว่าผมจะเล่น
Do try to make this quick. I have plans later.
ทีมปีศาจนั่นแหละแต่เดี๋ยวต้องรอดูก่อนฮะว่า Warlock จะมากี่ตัวอยากสุ่มหาเหมือนกันนะ มาอีกตัวแล้วฮะ Warlock ครับสวยงามมากเลย
My knowledge is vast.
ขอสุ่มสักนิดนึงได้ไหมอย่าเพิ่งขึ้น อ่ะออกมาเป็นลูน่าฮะโอเคครับขึ้นไปก่อน ก็ได้นะฮะจริงๆว่าจะดองไว้แต่ก็กลัวว่าคะแนนจะลดไปมากกว่านี้ถ้า
Well, that was satisfying.
ดวงเราดีจริงก็
The time for prayer has ended.
คงได้เห็น Warlock 3 ดาวนะ
Now is the time for
ฮะ
I
blood.
รอบนี้ฮะเจอกับเวทธาตุพื้นฐานฮะอาจจะไม่ต้องทำเครื่องเกตก็ได้นะถ้ามีอัศวินฮะแล้วก็เดี๋ยวต้องรีบลงไปอัศวินขั้น2แนวหน้าจะหนาขึ้นมากๆเลยรอบนี้ได้โอมิไนท์
ride on the
We can outlast anyone.
มายืนคู่ ช่วยแท้งช่วยทำ skill ได้นิดหน่อยนะฮะก็อาจจะนิดหน่อยจริงๆอ่ะแต่เราก็ได้ภาษา healer นะฮะทำให้ภาษา Warlock เนี่ยอาจจะ heal แรงขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็
What steel rewards its servants.
ต้องการตัว Storm Spirit ฮะได้มาออฟเกนก็ระเบิดลงมาฮะดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยโดนใครเลย damage หลักๆตอนนี้ก็ต้องหวังพึ่ง
We must all make sacrifices.
Storm Spirit นี่แหละฮะทำ skill แล้วก็โจมตีได้แรงขึ้นจากภาษาปีศาจนะฮะเรียบร้อย
Can't face it, darling. I'm just better than you.
ครับชนะไปในรอบนี้ฮะ
Our battle to lose.
อย่างที่บอกไปครับผมจะไม่สุ่มนะฮะก็จะรีบๆลงเวลไปเวลต่อไปก่อนให้แนวหน้านี้หนาขึ้นสักนิดหนึ่งนะฮะแล้วรอบนี้ก็เจอกับ Vigilant ไร้หัวใจมีเทมเปอร์มาแทงนะฮะโอปติงไนท์ของเราก็ตายไปครับ Chaos Knight ของเราก็น่าจะไม่ไหวล่ะอาเดซิสก็ต้องการตัวเทเวอร์ฮะซึ่ง
Fortress will bow to me.
ก็ได้มาแต่ก็ไม่มี damage แล้วฮะตอนนี้อย่างที่บอกฮะทีมของผมตอนนี้มันแบบว่า damage ก็ไม่ดีแทงก็ไม่หนามันเล่นยาก มากๆฮะถ้าโมแต่สุ่ม
You will watch while my army grows.
Warlock นี่ไปไม่รอดฮะต้องเอาประสานเข้าสู้และรอบนี้ครับก็แพ้ไปฮะ ผมอยากจะสุ่มจริงๆเลย Warlock ไม่กรุงแล้วอ่ะ แต่เดี๋ยวไป6กันแล้วกันนะฮะเพื่อที่เราจะได้ไปอัศวินขั้น2ฮะแนวหน้าจะหนาขึ้นตอนนี้เดี๋ยวเอาลูน่าไปช่วย damage ฮะ damage ไม่พอเลย อ่ะรอบนี้ฮะเจอกับกำยำมังกรฮะมีป่าเถื่อนด้วยฮะสแนปไฟก็มีมังกรแล้วด้วยเหมือนกันนะฮะไวเปอร์ก็กระโดดมาฮะยิงลูน่าของเราครับลูน่าทำ damage ได้ไม่เท่าไหร่ก็ตายไปฮะ damage ตอนนี้ก็อยู่ที่เคออนไนท์กับแบทไรเดอร์ฮะแบทไรเดอร์นี่ก็ต้องใช้เวลาในการเก็บ stack นะฮะและตอนนี้ได้ไวเปอร์เข้ามาไวเปอร์1ดาวซึ่งก็พอช่วยได้นิดหน่อยฮะระเบิดฮอปเกนก็โดนมานิดหน่อยเหมือนกันแต่ก็มีภาษา Warlock heal ฮะและก็เรียบร้อยไปฮะชนะไปครับโอเค
No one can take us on.
สำหรับเวล6นะฮะก็พอที่จะสุ่มเจออยู่แต่มันโอกาสน้อยกว่าเวล4เวล5นะแต่ผมว่าผมอาจจะ ลองดูฮะอ่ะโอเคครับ
You won't regret investing in me.
Witch Doctor 2 ดาวแล้วฮะดีขึ้น ส่วน item ฮะโอเค ไม่มีอะไรดีๆเลย อ่ะดีขึ้นมาหน่อยฮะ Silver Edge ฮะเอามาปิดโบนัสติดตัวของกำยำนะฮะซึ่งเดี๋ยวให้ Witch Doctor ไปก่อนฮะลูน่าของเรายัง1ดาวอยู่เลยโอ้โหอีกตัวเดียว Warlock ขายแบทไรเดอร์ฮะขายไปก่อนฮะคงไม่ขึ้น3ดาวฮะสุ่มหา Warlock กันดีกว่าฮะ
Your service.
ไม่มา ไม่เจอ ไม่เม ไม่ชอบมาทำให้อยากแล้วก็จากไปวะอีกแค่ตัวเดียวเองอีกตัวเดียวอ่ะจะลง Shadow Fiend อ่ะ รอบนี้ฮะเจอกับป่าเถื่อนครับแล้วก็มีดูอิดยังมีหวังอยู่ฮะขาดอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองก็ลุ้นๆเอาและตอนนี้ฮะอัศวินขั้น2ครับแนวหน้าของเราก็โอเคฮะหนาขึ้นแล้วเล่นได้แล้วแนวหลังก็ฟรีไปฮะแบทไรเดอร์กับลูน่าฮะแล้วรอบนี้ก็ต้องการเทคเวเตอร์ฮะโอเคครับได้มาฮะแต่ดูระเบิดท็อปเกนฮะย้ำๆซ้ำๆแนวหน้าของเราไม่เหลือแต่ฝั่งเขาก็2ตัวสุดท้ายฮะฮอปเกนกับดาวเรนเจอร์และก็เรียบร้อยฮะชนะไป โอเคฮะอีกตัวเดียวสุ่มหากันหน่อยดีกว่าฮะดัตเซลฮะฟูลพิวเลอร์ก็น่าทำนะไม่เอาดีกว่าฮะไป Warlock กัน ลูน่าฮะ2ดาวฮะมี damage ขึ้นมาอีกนิดนึงครับเอาเดี๋ยวเอาของใส่ให้ก่อนฮะเดี๋ยวไม่ทันการเกมกำลังจะเริ่มแล้วฮะเดี๋ยวมาสุ่มต่อฮะจัดตำแหน่งกันนิดนึงโอเคฮะไม่เจอเหมือนเดิมฮะแต่เราเจอกับกำยำฮะก็ได้ซิลเวอร์เอ็ดมาช่วยปิดโบนัสติดตัวฮะไม่มีแผนเลยว่าจะไปวอยซึ่งก็ไม่แน่ใจฮะว่ากำยำจะสู้ไหวไหมใน late game นะฮะตอนนี้สนับไฟก็พ่นไฟมากรออัศวินก็กันเวทได้แล้วก็มีฮิวฮะทำให้ตายยากขึ้นหน่อยต้องการไลแคนฮะได้มาเหมือนกันฮอปเกนก็ ultimate ฮะลงมาซึ่งก็ไม่ทันการแล้วฮะตอนนี้เราชนะไปครับ โอเคฮะมีลูน่า2ดาวก็พอที่จะเล่นได้อยู่นะในตอนนี้เพราะว่าลูน่าเนี่ยจะเป็น damage หลักของอัศวินเลยนะฮะและพอ late game เนี่ยก็จะมีสเวนมาช่วยนะหรือถ้าคุณทำมังกรนะฮะก็จะได้ Dragon Knight มาเป็น damage ที่ดีที่สุดเลย มาแล้วครับอมนิไนฮะ2ดาวแนวหน้าก็หนาขึ้นฮะสุ่มกันต่อฮะแห้งกันเหมือนเดิมฮะครั้งสุดท้ายไม่เจอเลย Warlock รอบนี้ครับเจอกับกำยำฮะแล้วก็มีสปิริตฮะเพิ่งเคยเห็นแต่ก็น่าจะเข้ากันได้นะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะส่วนฝั่งเราฮะก็วางตัวไว้ขอบๆแบบนี้อาจจะลดโอกาสการโดนสปิริตหรือ Delta Slam ไปได้นิดหน่อยนะฮะโอเคครับมาแล้วฮะซึ่งก็ไม่โดนเลยฮะเป็น เรื่องที่ดีสำหรับ
Put in some work to take these guys down.
เรานะตอนนี้ต้องการ Beastmaster ฮะได้มาโดยรวมแล้วฮะฝั่งเราก็ค่อนข้างได้เปรียบอยู่นะมี heal ฮะฝั่งเขาไม่มีฮะแต่ก็เป็นจุนสาย sup นะซึ่งก็ช่วยชะลอ damage ได้นะฮะและในตอนนี้ครับเราก็ชนะไปฮะ
They may look
ตอนนี้ได้ Chaos Knight ไปตัวเองฮะแต่ผมว่าผมเริ่มไม่ไหวละต้องลงเลเวลบ้างละแล้วเดี๋ยวเราอาจจะไปสุ่มตอนที่ช่วงใกล้ๆเลเวล7นะฮะเป็นอีก trick หนึ่งที่ทำให้เราไม่ละลายตังค์ในการสุ่มมากเกินไปเอาไปลงเลเวลบ้างลงเลเวลก่อนนะฮะพอใกล้ๆจะอัพค่อยสุ่มหานะและถ้าเราไม่ไหวก็ลงเลเวลฮะมันจะใช้เงินในการลงเลเวลน้อยกว่าไปลงรวดเดียวนะฮะและในรอบนี้ครับเจอกับกำยำฮะมี Hunter แล้วก็ Legion Commander ครับพร้อมกับผสานปีศาจแล้วก็มาคู่กับ Bloodseeker ด้วยครับผมว่า
Another friend of mine dispose.
Legion Commander น่าจะไม่เกิดฮะเพราะกำยำกับ Bloodseeker ก็ไม่เข้ากันอยู่แล้วนะ Legion Commander กับ Bloodseeker ก็ยิ่งไม่เข้ากันไปใหญ่เลยและรอบนี้ฮะเราต้องการตัว Ogre Magi มาฮะซึ่งก็ได้มาและทำให้ชนะไปใน
We're better prepared, better financed, and frankly better looking.
รอบนี้ครับ ไอเทมรอบนี้ครับไม่สวยเลยสุ่มกันใหม่ดีกว่า Silver Edge อีกแล้วจัดไปฮะเจอกำยำแบบนี้ ตอนนี้มีลูน่าใหม่ตัวฮะ Warlock นี่ไร้วี่แววมากเลยครับผมไป7เลยแล้วกันนะฮะเพื่อที่ว่าจะได้เก็บชัยชนะต่อเนื่องนะตอนนี้เรา win streak ค่อนข้างเยอะอยู่อีกทั้งฮะ Shadow Fiend ก็ยังไม่2ดาวด้วยฮะเราอาจจะยกเลิกทีมปีศาจที่เรา plan ไว้ก็ได้หันไปเล่นทีมอัศวินเต็มตัว นะฮะไป full อัศวินก็ไม่น่าเกลียดนะเพราะว่าเราเจอกับเวทด้วยอัศวิน full ก็กันเวทได้ค่อนข้างดีทีมของเขานี่ยังเวทขั้นหนึ่งอยู่นะฮะ damage หลักๆอาจจะอยู่ที่ Storm Spirit กับเลเซอร์ฮะซึ่ง
If we were in Weeping Rose, maybe you'd have a chance.
แนวหลังอย่างลูน่าก็น่าจะยิงฟรีสบายๆครับและตอนนี้ดูเหมือนว่า Chaos Knight จะตัวติดนะฮะโดน
Let their blood fuel us!
Tiny โยนมาและรอบนี้เราต้องการ Ogre Magi ฮะซึ่งก็ได้มาและก็เรียบร้อยครับชนะไปในรอบนี้ฮะ
Not late.
ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละฮะ พอจะไม่เล่นปีศาจปีศาจมันก็โผล่มา Shadow Fiend โอเคฮะลุ้นหา Warlock กันต่อขาดแค่ตัวเดียวฮะผมว่าจังหวะฟลุกมันต้องมีบ้างแล้วนะอ่ะอาบดอนฮะ2ดาวส่วนซินเวฮะผมเอาให้ Omni Knight ไปนะจริงๆควรให้ Chaos Knight แหละแต่ Chaos Knight ฮะเก็บ kill ได้ค่อนข้างเยอะเพราะงั้นผ้าคลุมก็ช่วยให้ Chaos Knight ตายยากขึ้นค่อนข้างดีอยู่ รอบนี้ครับเจอกับกำยำสปิริตฮะถ้า Delta Slam ไม่โดนเราก็ชนะไปนะ <laughs> โอเคฮะมาลองดูกันครับว่าจะโดนไม่โดนฮะแต่ฝั่งเรานี่ก็ดันไปตรงกลาง map แล้วอาจจะโดนฮะผมว่าสีเขียวก็มาแล้วฮะสีแดงก็มาแล้วฮะสีฟ้าก็มาแล้วก็เรียบร้อยฮะโดนไป3ตัวแล้วฝั่งเราต้องการ Beastmaster ฮะซึ่งก็น่าจะได้มามั้งโอ้โหเกือบไม่ทันส่วน Delta Slam ฮะตอนนี้น่าจะไม่ได้ทำแล้วฮะหายไปหมดแล้วครับรอบนี้เราก็ชนะไปฮะ นะฮะ win streak เก็บมา 7 ครั้งแล้วนะฮะอีกครั้งเดียวจะครบละเป็นวิธีการเก็บตังค์อย่างหนึ่งและดูเหมือนว่าวันนี้อัศวินจะสบายมากเลยนะไม่มีใครเจาะเกราะฮะประสานวอยก็ไม่มีฮะถ้าไม่มีใครแก้ทางแบบนี้ไปอัศวิน full ก็สุดยอดมากฮะ รอบ นี้ครับเจอกับ Summoner ป่าเถื่อนฮะมีเฮียมโหด
Don't worry, my friends. My magic will protect you.
แล้วก็ดูอิดเจอ Summoner ก็โดนลูน่าเก็บไปนะผมว่าเกมนี้อาจจะสบายๆหน่อยนะถ้าไม่มีใครแก้ทางฮะมาลองดูฮะว่าลูน่าจะเก็บไหวหรือไม่ครับแนวหน้าของเราก็2ดาวหมดแล้วฮะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมากเลยฮิวก็มีฮะ และอาไนเซตต้องการตัวไลแคนฮะซึ่งก็น่าจะได้มาเรียบร้อยครับได้มาอีกตัวหนึ่งแนวหน้ายังไหวอยู่แนวหลังยังฟรีอยู่แล้วก็เรียบร้อยครับชนะไปในรอบนี้ฮะ เรียบร้อยครับ win streak เก็บครบหมดแล้วนะฮะเก็บกันใหม่ รอบนี้ครับเจอกับกำยำมังกรฮะมี Summoner แล้วก็ป่าเถื่อนป่าเถื่อนของเขานี่ขั้น2นะฮะกำยำก็มาแค่ขั้นเดียวนะฮะดูเหมือนว่าจะไม่เน้นกำยำนะแล้วไวเปอร์กระโดดมาแบบนี้ครับผมว่าอาเนซิต้องการตัวไวเปอร์แน่นอนฮะและ skill ก็ มา แล้วครับเรียบร้อย
Save the dragon corpses, they're a fine
ฮะไวเปอร์กลายเป็นของเราแนวหน้าก็ยังสบายๆอยู่โอเคฮะยาวไปครับ
Oh, I tried. That's something.
item รอบนี้ครับผมว่าผมจะเอา Moon Shard ฮะมาให้ Shadow Fiend ฮะ Carden Blade นี่อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะเรามีซิเวต2อันแล้วอ่ะน่าจะเพียงพอซึ่ง Shadow Fiend จะได้ลงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันฮะรอ Warlock 3ดาวก็ไม่มีแววจะ3เหมือนกันลองสุ่มกันหน่อยฮะนิดนึงนิดนึงเผื่อเจอ Warlock ฮะโอ้โห Chaos Knight ใกล้จะ3ดาวแล้วเหมือนกันฮะไปครับเลเวล8ฮะ Chaos Knight 2ตัวไม่เอาดีกว่าผมว่าเดี๋ยวมันจะใบ้กันเองฮะเอามาเป็น
I will rule from the shadows.
Shadow Fiend ดีกว่าฮะก็มาเป็นตัวสุดท้ายเลยถ้า Chaos Knight ตายเมื่อไหร่ฮะ Shadow Fiend ก็คงได้ skill เมื่อนั้นแหละ
Trust in the omniscient. Come for us.
มาลองดูฮะ Chaos Knight กับ Shadow Fiend ฮะเข้ากันได้ไหมถ้าไม่มี Warlock 3 ดาวรอบนี้เราก็เจอกับกำยำฮะมี Legion Commander พร้อมกับ Bloodseeker นะฮะ Shadow Fiend ก็ไล่ skill แล้วก็โดนใบไปฮะไม่ได้ใช้ skill เนี่ยฮะอย่างที่บอกครับมันเข้ากันไม่ค่อยได้ฮะไล่อีกแล้วฮะโอเคได้ปล่อยแล้วแล้วพอได้ ปล่อย skill ฮะ
I've surrounded myself with the best healers money can buy.
damage มันก็จะพุ่งพล่าน ฮะรอบนี้เราก็มีโอกาสที่จะชนะสูงนะฮะส่วน Moon Shard ฮะผมให้ลูน่าไปก่อนนะเพราะว่า Shadow Fiend เนี่ยบางทีมัน ก็ไม่ได้ใช้
Destroy their wall of flesh.
skill damage ก็ไม่มีฮะให้ Moon Shard ไปอาจจะไม่คุ้มรอบนี้เราก็ชนะไปฮะ
Nice.
มาส่งกันต่อฮะโอ้โหสเวนมาเป็นเติมเต็มภาษาอัศวินได้ดีเลยเหมือนกันได้ทั้งมนุษย์ด้วยได้ทั้งอัศวินด้วยนะฮะและ damage ของสเวนก็ไม่ใช่น้อยๆเลยขอแค่มี item ที่เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะ รอบนี้ฮะเราเจอกับเวทเคลือบเกตฮะเอามากันตัวเองหรือไรปกติไม่ค่อยเห็นนะฮะเวทเคลือบเกตแต่เวทของเขาก็ full แล้วนะฮะมี Tidehunter ด้วยก็น่าจะสู้ยากและลองดูฮะอัศวินของเราจะกันเวทได้แค่ไหนหมาแสงตอนนี้ก็ชาร์จแล้วฮะส่วน Shadow Fiend ไม่ได้ปล่อย skill เนี่ยฮะมันแพ้ตรงนี้แหละครับแล้วฝั่งเราฮะได้ตัว Morphling มาครับซึ่งก็ช่วยได้อยู่ skill Morphling นี่ก็ใช้บ่อยอยู่นะฮะรอบ นี้ก็ชนะไปครับ
I put them out of their misery.
This shouldn't be too tough.
มากัน ต่อฮะเจอกับ Vigilant มีอัศวินขั้นหนึ่งนะฮะแล้วก็มีเหี้ยมโหดกับไร้หัวใจรู้สึกว่าจะไร้หัวใจขั้น2นะฮะซึ่งก็ทำให้ตัวของอัศวินเนี่ยบางลงและอ เมซิสฮะโดนพัดฮุกไปแล้วก็ตายไปในทันทีฮะโอ้โหยังไม่ได้ดึงตัวเขามาเลยชาโดฟินก็ไล่แล้วก็ถูกใบไปฮะ
My army.
damage ก็หายไปครับเรียบร้อยฮะรอบนี้เราแพ้ไปนี่คือเขาทำเจาะเกาะขั้น2แล้วนะฮะอัศวินของเราก็อาจจะเริ่มไร้ผลละวิธีสู้อย่างเดียวก็คือต้องทำ Warlock 3 ดาวฮะเอามาแก้เพื่อให้เชอร์ฟินฮะมี damage มากกว่านี้แล้วเดี๋ยวเราลงสเวนลงไปฮะมันจะเป็นอัศวินแบบ full ก็กันเวทได้กัน damage ได้ค่อนข้างเยอะอยู่ หรือว่าเอาไอ้นี่ก็ได้ฮะวิธีแก้อีกวิธีหนึ่งก็คือเอา Tidehunter ฮะมาแทน Witch Doctor เพราะว่าเรามี Warlock ขั้นหนึ่งแล้วพอแล้วซึ่งตอนนี้เราไม่มี stun เลยฮะถ้าเรามีสักนิดหนึ่งฮะก็อาจจะแก้ทางทีมเมื่อกี้ได้นะครับแล้วก็ได้เคลือบเกตมาฟรีๆด้วยเอาไปสู้กับเวทก็ง่ายขึ้นด้วยนะซึ่งก็แลกกับผสานโทที่เสียไปขั้นเดียวช่างมัน รอบนี้ฮะเราเจอกับกำยำสปิริตฮะสปิริตนี่ก็ถ้าเอาเคลือบเกตมาแก้ก็ช่วยลด damage ได้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วฝั่งเขาฮะลงแอคมาแล้วฮะแอคนี่มาแก้อัศวินได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะเพราะว่าเลือดน้อยขึ้นเมื่อไหร่ก็สับหัวเลยเดลต้าสแลมตอนนี้ก็มาแล้วโดนกันไปบานเบิดเลยฮะอ่ะโอ เคฮะรอบนี้ชาโดฟินได้ใช้
I don't fear the spirit, brothers.
skill ฮะก็มีโอกาสที่จะทำ damage ได้เยอะอยู่แต่ถ้าเรายังกำจัดแอคไม่ได้ฮะก็วางใจไม่ได้ฮะเดลต้าสแลมก็มาอีกรอบหนึ่งด้วยโอ้โหหยุดกันไปโดนเดลต้าสแลมไปที
You're incompetent.
เดียวฮะถึงก็จบเลยนะครับตอนนี้ถ้าได้เคลือบเกตมาช่วยก็ช่วยได้เยอะอยู่เหมือนกันนะและในรอบนี้ครับก็แพ้ไปฮะถ้าหยุดแอคไม่ได้เลือดน้อยเมื่อไหร่ต่ำกว่า 25% เมื่อ
I will never yield. That didn't go as I planned, did it?
ไหร่ก็สับหัวแพ้ไปฮะ เนี่ยฮะชาโดฟิน damage ดีมากเลยแต่มันบางที skill ไม่ออกฮะ damage ก็จะหายไปเยอะเลยเดี๋ยวดึง Tidehunter มาไว้ก่อนฮะแล้วก็ไม่เจอ Warlock ฮะ อ่ะ item รอบนี้ฮะเดี๋ยวผมแก้สปิริตกันนิดนึงนะฮะเอามาใบ้นะฮะจริงๆมันก็ได้ damage ดีอยู่นะสำหรับ item นี้ฮะซึ่งมันเหมาะกับเอาไปให้พวก assassin หรือพวก hunter ก็ได้ฮะแต่ฝั่งเรานี่ไม่มีอะไรที่แบบว่าดีๆเลยลูน่านี่ก็เน้นความเร็วในการโจมตีน่าจะดีกว่านะฮะเพราะงั้นแล้วฮะผมอาจจะเอาแค่สถานะใบ้นะอันนี้ก็ให้ใครก็ได้แล้วกันก็คงไม่มีใครนอกจากโอมนีไนท์เนี่ยแหละฮะอ่ะโอเคฮะไปเล เว ล 9 กันแล้ว
I will bring Whitespire back to glory.
ก็ลงเป็นอัศวิน full คราวนี้ก็จะแข็งขึ้นอีกนิดหนึ่งฮะรอดูฮะว่าจะไหวไหมและตัวต่อไปฮะเราเอา Tidehunter ลงไปก็ได้นะได้เคลือบเกตมาหรือว่าจะเอาโทออกก็ได้นะฮะแล้วใส่ไปเลยตอนนี้ถ้า2ดาว
We've come better prepared.
รอบนี้ฮะเราเจอกับ summoner ป่าเถื่อนครับมีเพียมโหดแล้วก็โถผมว่าป่าเถื่อนของเขาเนี่ยน่าจะขั้น2แล้วนะฮะทำให้ summoner เนี่ยสามารถเก็บ stack ได้แล้วนะนั่นก็เท่ากับว่ายิ่งเราไว้นานฮะเราก็จะยิ่งเจ็บเองครับและตอนนี้ฮะเชอร์ฟินใช้ skill ไว้ได้ฮะติดใบไปฮะใบรัวๆเลย damage ไม่มีฮะ
You think you can outsummon me?
top สุดตอนนี้ก็อยู่ที่ลูน่าเนี่ยแหละฮะและ skill ก็ไม่ออกอีกแล้วฮะรวมทั้งฝั่งเขาก็บานเบอร์แบบนี้ฮะผมว่าสู้ไม่ได้ฮะ skill ไม่ออกจบเลย
How did they get the drop on me?
เนี่ยฮะความไม่เข้ากันระหว่าง Shadow Fiend กับ Chaos Knight นะฮะซึ่งปกติผมเล่น Knight มักจะไม่ค่อยหยิบ Shadow Fiend มาแต่ตอนนี้ Warlock ใกล้จะ3ดาวก็ไม่3สักทีโอ้โห Faceless Void มาเปลี่ยนแปลงทีมตอนนี้ไม่ทันแล้วฮะผมว่าต้องทำ Warlock ให้มัน3ดาวฮะต้องสุ่มหากันละมาอีกแล้วฮะ Faceless Void โอ้โห Warlord ก็มาอยากดึงเหมือนกันนะแต่ ไม่ทันแล้วต้องทำ Warlock ก่อน โอเคฮะ Tidehunter มาอีกตัวแล้วครับเดี๋ยวทำ Tidehunter 2ดาวก่อนแล้วกันนะโอ้โหไม่ออกเลย Warlock Warlock อยู่ไหนเอ้ยแต้มตอนนี้เรา36แต้มแล้วฮะคือเทียบเท่าคนอื่นแล้วอะจากที่นำมาตลอดนะฮะมาแพ้ตอนนี้แหละแล้วรอบนี้ครับก็เจอกับภาษาใต้หัวใจขั้น2ฮะแล้วเขาก็มี Hunter แล้วด้วยโอ้โห Vigilante ก็มีมาดูฮะว่า Full Knight จะไหวไหมนะเดี๋ยวเบดแปลงร่างแล้วฮะแล้วก็โดน stun ไปนิดหน่อยโอ้โหข้างหน้าแดงเถือกเลยไม่น่าจะไหวฮะเรียบร้อยครับแพ้ไปอาจจะต้องเอา Tidehunter ฮะมาขัดทีมนี้จริงๆแหละเจอ Hunter ต้องเน้น stun นะ ใกล้จะ end game แล้วจ้า17แต้มสุดท้ายแล้วฮะถ้า Warlock ไม่มาก็คือเกมนี้จบเลย มาฮะสุ่มกันต่อครับมันต้องเจอบ้างแหละนิดเดียวตัวเดียวเองอะเจอเป็น Necro ฮะแต่ไม่ใช่เวลาฮะอ่ะ Tidehunter ฮะ2ดาวเอาไว้ก่อน ยังครับยังไม่เจอฮะ ผมว่าเดี๋ยวหยุดไว้20ก่อนแล้วกันนะ Tidehunter ไปแทน Witch Doctor ฮะแล้วก็ได้เคลือบเกตมาครับ เดี๋ยวไปลองดูฮะว่าไหวไหมฮะมีเคลือบเกตแล้วมี Tidehunter มา stun แล้วเจอกับกำยำสปิริตฮะมีนักรบด้วยฝั่งเขานี่ก็ใช้เป็น Tidehunter เหมือนกันฮะแต่ฝั่งเรา stun ก่อนฮะเนื่องจากมีภาษามนุษย์แล้วก็เหมือนเดิมฮะ Shadow Fiend ฮะไม่ได้ใช้ skill เหมือนเดิมครับฝั่งเขาก็ stun เราฮะแล้วก็ Delta Slam โดนไปเต็มๆเลยซึ่งดูแล้วก็ช่วยลด damage ได้เยอะอยู่นะฮะแต่แอคก็ยังเป็นตัวปัญหาอยู่นะฮะทำให้แนวหน้าของเราเนี่ยตายไปอย่างง่ายดายฮะแค่ลดเลือดต่ำกว่า 25% ก็ตายแล้วฮะเรียบร้อยครับแพ้ไปฮะ3แต้มสุดท้ายกันอีกแล้วนะฮะหลายๆคนบอกอยากดูแบบ1แต้มสุดท้าย1แต้มสุดท้ายวันนี้ไม่ได้นะวันนี้ได้3แต้มนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะตึงหรือจะขาด <laughs> อ่ะ Necro ฮะมา2ตัวอ่ะสเวนครับไป2ดาวสวยงามฮะสเวน2ดาว damage จะดีมากๆเลยและ25บาทสุดท้ายฮะเดี๋ยวเราจะมาเปสุ่มหา Warlock กันดีกว่าฮะ Warlord มาก็อยากดึงแต่ไม่ใช่เวลาจริงๆฮะตอนนี้ต้องหา Warlock ตัวเดียวเท่านั้นเองโอ้โห มาดูฮะ Warlock 3ดาวจะทำให้ Shadow Fiend เก่งขึ้นหรือไม่นะฮะโอเค3ดาวสุดท้ายสู้ๆรอบนี้เราเจอกับ Summoner ป่าเถื่อนนะฮะแล้วก็แพ้มาตลอดเลย3รอบ Warlock 3ดาวจะช่วยให้ Shadow Fiend เก่งขึ้นหรือไม่มาดูนะฮะแต่ผมยังไม่ได้เอา Moon Shard ให้ Shadow Fiend นะฮะลืมไปเลยแล้วก็ไล่ skill แล้วฮะต่อด้วยการโจมตีฮะของปีศาจ4วิตรงนี้ก็จะแรงมากๆเลยแล้วฝั่งเราฮะต้องการแม็กนัส3ดาวฮะซึ่งก็ได้มาสเวนผมก็ใส่เป็น Silver Edge ฮะซึ่งก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีได้นิดหน่อยนะฮะและตอนนี้สเวนของเราก็เบ่งกล้ามแล้วฮะตัวแดงแล้ว แต่โท Warlord ของเขาฮะก็ปายับเลยเหมือนกัน ซึ่งฝั่งเราก็ยังเหลือตัวเยอะกว่านะฮะรอบนี้ผมว่ายังไงก็ชนะฮะนะฮะ skill ออกสบาย Chaos Knight ก็ไม่ถูกขัด top damage ตอนนี้ก็เป็น Shadow Fiend Chaos Knight แล้วก็สเวนนะฮะจะเห็นว่าลูน่านี่ก็จะ drop ลงมากว่าสเวนหน่อยหนึ่งเพราะว่าเป็นตัว 2 บาทนะแล้วตอนนี้ก็ 2 ทีมสุดท้ายฮะเจอกับกำยำแบบ full แล้วก็มีสปิริตฮะโอเคเดี๋ยวเราเอา item นี้มาแก้แล้วกันฮะ เป็นเสาซอมบี้ฮะเอามาช่วย Tanker tank แล้วก็ให้แอคเนี่ยติดอยู่กับเสาซอมบี้และด้านหลังของเราก็จะฟรีนะฮะทั้ง Shadow Fiend ทั้งลูน่าเนี่ยจะเป็นตัว damage หลักเอามาสู้กับกำยำเนี่ยแหละฮะตอนนี้ครับผมต้องการ Chaos Knight 3ดาวแต่ก็เดี๋ยว save เงินไว้ก่อนไม่แน่ใจว่าจะจบได้ใน turn นี้หรือเปล่านะฮะเพราะว่าเขาเหลือตั้ง20แต้มอ่ะแต่ก็เอา Moon Shard ให้กับ Shadow Fiend ไปแล้วนะฮะ damage ก็อาจจะดีขึ้น โอเคครับมาลองดูกันฮะเรามีบัตรทนมาแก้สปิริตอยู่นะฮะแล้วก็ Storm Spirit ฮะ mana เต็มก่อนถูกใบไปถูก stun ไปด้วยฮะ Shadow Fiend ก็ใช้ skill ไปพร้อมทั้งไปตี Earth Spirit ฮะเรียบร้อยครับ Delta Slam เขาน่าจะจบไปแล้วเอมเบอร์ก็ตายสีฟ้าก็เป็นของเราฮะ Storm Spirit ส่วนแอคฮะยังติดอยู่กับ Tidehunter ฮะก็ปล่อยให้เขาติดไปก็ช่วยยื้อให้ Shadow Fiend ฮะ cooldown ใช้ skill ได้อีกครั้งหนึ่งฮะใกล้จะได้แล้วฮะ cooldown ของ Shadow Fiend เรียบร้อยครับตอนนี้ได้ใช้ skill ละแล้วก็หิวเลือดขึ้นมาครับเรียบร้อยฮะรอบนี้เราชนะไปฮะแต่ต้องมาดูกันว่าจะเก็บได้เท่าไหร่ฮะคะแนนฝั่งเราก็เหลือเยอะอยู่นะฮะ20แต้มนี่จะถึงไม่ถึงต้องมาดูกันฮะ
I wish I could say I was surprised.
เรียบร้อยฮะเกมนี้ถ้าไม่ได้ Warlock 3ดาวทีมของเราก็น่าจะจบไปตั้งแต่ที่4แล้วนะฮะจริงๆ Warlock 3ดาวเนี่ยควรทำตั้งแต่ต้นเกมนะฮะแต่อย่างที่เห็นฮะต้นเกมของผมมันไม่มีเวลาที่จะสุ่มคือถ้าสุ่มเราก็ต้องเสียแต้มไปซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเจอไม่เจอเพราะว่าต้นเกมของผมฮะมีแค่แท้งตัวเดียวคือ Chaos Knight และมันก็แท้งไม่ไหวฮะก็เลยต้องจำใจฮะขึ้นเลเวลมาให้เพื่อนๆเนี่ยลงไปช่วยแท้งนะอ่ะวันนี้ฮะอยู่กันกับ full อัศวินได้เล่นสักทีนะฮะวันนี้ไม่มีคนแย่งเล่นเท่าไหร่และถ้าหากคุณชอบใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะสวัสดีครับ